สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Commander 150 cc กันครับผม ครับผมที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือเจ้า ATV Commander 150 cc จากค่าย K-Lion นะครับผมตัวนี้อยู่ในส่วนของ ATV ในคลาสของ Body กลางนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะนะใช้คาร์บูเรเตอร์นะครับเดินหน้า 3 เกียร์และถอยหลัง 1 เกียร์นะครับเกียร์สามารถตบได้เลยแบบนี้นะครับไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ1 2 3นะครับ2 1 ว่างนะครับแล้วก็ถอยหลังนะครับผมตัวนี้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับผมตัวนี้พิเศษยังไงล่ะครับอยากให้ดูนะครับอยากให้เพื่อนดูครับพิเศษยังไงนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันที่คันเร่งนะครับตัวนี้เป็นคันเร่งแบบบิดมาให้เลยนะครับสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าไม่ถนัดกับคันเร่งแบบกดแบบนี้นะครับทางร้านติดตั้งเป็นคันเร่งแบบบิดอย่างนี้ให้เลยนะครับผมต่อมาในส่วนของฝาถัง one way valve นะครับทางร้านติดตั้งให้เป็นพิเศษเป็น one way valve แบบนี้นะครับนี่เลยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็เปิดฝาง่ายเติมน้ำมันค่อนข้างง่ายนะครับผมอ่ะต่อมาอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทางร้านติดตั้งพิเศษให้ก็คือในเรื่องของตัวสปอตไลท์สปอตไลท์บาร์ตัวนี้นะครับเล็กๆเข้ารูปเลยไหมสวยงามนะครับ60 วัตต์นะครับเปิดไฟสูงก็ติดได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของดอกยางนะครับดอกยางเป็นดอกยางค่อนข้างดอกหนาออฟโรดนะครับขอบล้อ 8 นิ้วเป็นล้อแม็กมาให้นะครับช่วงล่างนะครับปีกนกนะครับตัวโช้คค่อนข้างซับได้ดีนะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด 6 ระดับด้วยกันนะครับปรับ ตัวของค่า K ได้นะครับ มานะครับนี่ครับ ต่อมาในเรื่องของกระเป๋าหลังนะครับกระเป๋าหลังตัวนี้ทางร้านก็ติดตั้งให้เป็นพิเศษนะครับ เอาไปตลาดใส่ของใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นได้เลยนะครับอันนี้เป็นออปชันพิเศษติดตั้งมาให้ทางร้านนะครับหัวลากบอลจอยก็มีให้นะครับด้านหลังนะครับเอาไปลากเครื่องตัดหญ้านี่หัวมากเอาไปลาก เทรลเลอร์เครื่องการเกษตรอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับผม ตัวนี้ออปชันมีให้ครบนะครับการ์ดแฮนด์มีให้นะครับกระจกมีให้นะครับ ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับติดตั้งออปชันเสริมให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจกำลังหา ATV ในคลาสเริ่มต้นราคาไม่แพงนะครับเพื่อไปใช้ในไร่ในสวนนะครับผมบอกเลย ATV ตัวนี้น่าสนใจนะครับเพราะเขาจะดูสูงดูโปร่งนะครับน่าใช้นะครับถามว่านั่ง2คนได้ไหมนั่งได้นะครับ2คนก็นั่งได้รับน้ำหนักได้100โลนะครับแต่ว่าคนซ้อนก็จะวางขาลำบากนิดนึงแต่ก็นั่งได้นะครับขับขี่คนเดียวได้สบายแล้ววงเลี้ยวเขาค่อนข้างแคบขับขี่ได้ control ได้ค่อนข้างง่ายครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ Commander 150 cc นะครับผมก็ตัวนี้เป็นพิเศษจากทางร้านเลยนะครับติดตั้งเป็นพิเศษให้ออปชั่นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับตอนนี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน4สีนะครับก็ทักมาสอบถามได้นะครับเหลือตอนนี้เหลือกี่สีแล้วนะครับเพราะสินค้าค่อนข้างขายดีนะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการหา ATV ในคลาสเริ่มต้นเอาไปใช้งานนะครับผมแนะนำเลยครับ Commander 150 cc นะครับจากค่าย K-Lion นะครับผม